เพื่อนมานี่ที่ไอ้เพื่อนมานี่เดี๋ยวมามาเร็ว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  เร็ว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 โอ้โห ว่าดีเพื่อน
วัดดีเพื่อน
แม่เอ้ยนี่ไหนต้านาชูนี่ทีมงาน
อ่า
เพื่อนชี้กับเรา นะซึ่งเรานี่กับปักหัวกันต่างเพศให้พี่น้องได้รู้จักกันนี่เขาหลักข้องกันต่างเพศใครเชื่ออะไรกันบ้างไอ้เพื่อนนะเออเออมามามา
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้น ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญดวงใจเธอดมกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญดวงใจเธอดมกันทุกทุกคน
โอ้โหนี่นะโอ้ ลูกเขาลูกเขา
เพิร์ดค่ะเพิร์ดค่ะ
ชื่อเปิด
หนูชื่อเพิร์ดมากับเลียมแล้วก็มากับโจ
โจ ค่ะโจ ค่ะหนูชื่อโจมากับเลียมและมากับนนท์
โนนค่ะ โนนค่ะ หนูชื่อนนท์มากับต้นแล้วก็มากับนิวค่ะ
นิวค่ะ
นิวค่ะ
หนูชื่อนิวมากับเลียมและมากับไฟ
ไฟค่ะ ไฟ
น้องป้า
หนูชื่อไฟมากับนิวแล้วก็มากับทราย
สายค่ะสายค่ะหนูชื่อสายมากับเรียนแล้วก็มากับแพรว
แพลวค่ะ หนูชื่อแพลวมาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
ก็อีมากับมึงแล้ว
ว้าเฮ้ยเขาข่มขืนกัน
โอ้
ผมเกมหรอก
อย่าวิทย์น้องอย่าวิทย์
ในเปิดเพื่อนโอเผื่อนก็มั่นกันต่างเพศฮะ
ก็ก็ตรวจก็ตรวจ
ฮะ
เพิ่งมาจากหมอายหนูครับนายหนู
เพิ่งมาจากหมอน อ๋อคนนี้สุขภาพก็ไม่ดีครับ
ก็ไปก็ไป
พอดี สุขภาพถ้าเข้าใจเข้าใจอ๋อไปนี้ก็แล้วกันถ้าไม่สบายก็แนะนำชื่อแบบพูดก็ได้
เออพูดได้พูดได้
ให้พี่น้องก็ได้ รู้จักรู้จักชื่อ
สวัสดีครับน้องชื่อมโนราแพรวพราวพราวเปลิดเปลิดปลิงปลิงแพรวแวววับวิบวับระยิบระยับระจับตาดาราละซีมณีนุชสุดสวัสดิ์กระใจดินตังอินซีซีสมอนกจรสวีวจีวีนาฏวิราสตรีสี ปัตตลุง
อย่าว่าแต่เราเอ้ยพี่น้องก็กับควังไม่ทัน เอาไหมควังไม่ทันข้ออีกเถียว
หัวเรียโบตาเลือกแบบมันลาวโบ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  เฮ้ย
เดี๋ยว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 
โบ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 
อ่ะมึงสองตัวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไป ก็เป่าอย่างนี้ไป โบโบโบ มีไรบอกลั่นเองบอกบอกบอก
ไม่ตกลู
ไอ้ไรไม่ตกละโบบอกโลก
ก ว่าไม่ตกนี่ลู
บอกเลยบอกเลยไรไม่ตก
กไม่ตก
บอกโลกเลี่ยมไป
ลูกเลียมื
บอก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 
ไอ้ไล่พิษมังฟังพลาดข้อขมาลาโตด
อ
เออ
ไอ้ไล่เตียไม่ทุก
อย่าตื้อ
บัวไม่ตกลู
เออใจเย็นๆโผไอ้ไล่เตียไม่ทุก
ก ไม่ตก
วายเลยเตียไม่ทุก
ให้ว่าไม่เปลี่ยวว่าไม่ตกแล้ว